เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้จะมา ทำ quest นะครับ 99 คือเท้าแสงนั่นเองครับ เดินเป็นเท้าแสงเลยก็เหมือนแบบ Ragnarok M Ragnarok PC อย่างเงี้ยเดินเป็นเท้านะครับ แล้วต่อไปก็คือปีกหลังปีกแสงข้างหลังนะครับ จริงๆ ปีกแสงมันจะมีซื้อที่จูโน่แต่ว่าค่าทำมัน 25 ล้าน แต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าเกิดทำก่อนเราก็เท่ก่อนเนี่ยมีทำตั้งแต่ 5 วันแรกมันก็ของทำมันแพงมีก็เลยขออนุญาตบอกวิธีการทำ quest ปีกแสงก็เสียแค่ประมาณ 200,000 เองก็ได้ฟรีไม่ต้องไปทำก็ได้ครับ 25 ล้านเสียดายตังค์นะเอาไปทำของดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม quest เท้าแสงก่อน quest เท้าแสงเริ่มที่ตรงข้างล่างฟอนเทล่าครับตรงจุดหมีเลย ก็จะเจอพี่แพ็กทิกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาก่อนเลยเขาก็จะมี quest นะครับเป็น เราต้องตอบคำถามกับของเขานะประมาณ 3 ข้อได้มั้ง quest มันจะเกี่ยวกับ Four Leaf อะครับ quest มันจะมีนี่ Four Leaf Clover เนี่ยครับนี่แต่ว่ามีทำไป quest หนึ่งแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาไปเดินเลยนะครับ มันก็คือเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูเลยนะครับอันนี้มีอยู่ข้อ 2 ข้อแรกก็คือพ่อค้าผลไม้มันจะคุยในฟอน พ่อค้าผลไม้เราต้องตอบคำถามก็คือว่าตอบคำว่าโชคลาภนะครับ แต่เนี้ยมีตอบเรียบร้อยแล้วข้อแรกมีก็กำลังจะไปหาน้องอลิสก็คือตอบครั้งที่ 2 นะครับ บิ๊กแสงก็ไม่ต้องไปทำหรอกถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มารอเลเวล100ค่อยทำแต่อย่างที่บอกไงบางคนเขา อยากเท่ก็ต้องทำก่อนนะเสียเงินก่อนนะเอาแล้วแต่ จัดไป ต่อไปเป็น quest ที่ 2 ถ้าเกิดquest แรกเขาจะเดินไปที่ฟอนต์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมตอบว่าโชคลาภนะครับ นี่เราก็จะไปเจอน้องอลิสคนสวยนะครับเขาก็จะถามบอกว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่าให้เราตอบไม่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะให้ Four Leaf Clover กับน้องไปนะครับแล้วก็คุยใหม่ คราวนี้ให้ตอบเขาว่าความรักนะครับ นี่เราก็ยังรักน้องเขาอยู่นะครับ ตัวเรานี่ไม่ไปจีบเขาไปทั่วเลยนะเนี่ย ไปจีบตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยกูบอก พอคุยเสร็จแล้วเราก็กลับไปคุยครับกับเจ้าแพ็กทิกเหมือนเดิมแล้วก็ตอบเขาว่าเกียรติยศก็จบเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตเดินไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับ บางคนช่วงนี้สงสัยเฮ้ยทำไมหมีลงงานแล็กเยอะๆใช่ปะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่เร็วๆนี้จะมีงานเกมเปิดใหม่เยอะเลยครับคือเดี๋ยวหมีต้องรีบเคลียร์แล้วไงจะเอาให้จบให้หมดไปเลยทุกคอนเทนต์ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมีทำไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะไปปนกับเกมอื่นแล้วทีนี้งานหมีงอกเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆแค่ Ragnarok M Classic กับ Ragnarok Idle เล่นชนกันก็คือเหนื่อยมากแล้วนะเอาจริงๆเขาก็จะให้เราไปข้างบนนะครับ quest วิ่งประมาณ10กว่าคุยประมาณ 7-8 รอบอ่ะไม่นานมากครับก็เสร็จ น้องผู้หญิงครับ นี่ น้องก็จะให้วาดใบไม้ที่มีเส้นเราก็กดไป จริงๆอยากจะไปเดิน quest เอาปีกแสงให้ดูนะแต่ว่าหมียังไม่เลเวล199นะครับเดี๋ยวบอกวิธีทำให้ ก็จะเจอน้อง มีเลียนะครับผมน้องก็จะถามว่าเราตอบคำถามว่าอะไรให้เราตอบคำว่าสุขภาพนะครับเราก็ตอบสุขภาพไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปเลยครับไปเจอกับเจ้าแพ็กทิกครับ มันตอบอยู่4ข้อนะครับขออภัยนะตอบอยู่4ข้อนะครับ หลังจากที่เราตอบคำถามข้อที่3เสร็จแล้วกลับมาก็จะมาคุยกับ แพ็กทิกครับแล้วก็ตอบคำว่าเกียรติยศก็จบ quest เรียบร้อยแล้วครับ quest ทำแป๊บเดียวเองไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ถ้าเราตอบคำว่าเกียรติยศครับผม เราทำ quest เสร็จแล้วเรากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเรามีเท้ามีแสงแล้วมีบอกเลยนะถ้าใส่คู่กับปีกแสงสวยมากนะครับต่อไปไปในส่วน quest ปีกแสงให้เพื่อนๆเลเวล100ก่อนเลยแต่หมีพาทำไม่ได้แต่หมีบอกวิธี แม็ก33เล่นหมีอีกแล้วอย่าทำหมีเลยเราเข้าสมุดมานะครับเสร็จแล้วให้กดเหรียญทองข้างล่างนะครับ เก็บเสร็จแล้วกด quest นะครับแต่เพื่อนๆต้องเลเวล100ก่อนนะครับแล้วกดจูโน่นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อน quest เลยครับ quest ที่เราจะต้องทำเอาปีกแสงนั่นก็คืออะไร นี่Floating Battle นะครับทำได้ตอนเลเวล100คือ quest มันจะมี quest หลักของเราอ่ะมันจะไปทำที่จูโน่กับนากาอยู่แล้วเพื่อนๆก็ทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วก็กดทำFloating Battle ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ครับไม่ต้องไปทำปีกดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดไปทำปีกที่ซื้อแปลนมาเราต้องซื้อของทำเนี่ยมันโดน25ล้านหมีว่ามันไม่คุ้มนะครับก็มาทำตามนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม Ragnarok M Classic อย่างมีความสุขนะครับโอ้โหเห็นไหมพอเราใส่ปีกแสงแล้วก็มีเท้าแสงนี่มันหล่อเหลาเหลือเกินนะเท่เหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีปิดเอฟเฟกต์แน่เลยว่ะ มีปิดหมดเลยอะ แป๊บนึงนะ ผลพิเศษแน่เลยนี่ โอ้โหมาแล้วสวยงาม อีกเท้าแสงปีกแสงโอ้โหสุดยอด ใครอยากให้นายหมีทำไกด์เร็วเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ